สิ่งที่มีความสุขที่สุดเวลาที่ลูกค้ามากินไม่ใช่ลูกค้าชมว่าอร่อย ทุกครั้งที่เขาพูดว่ากินแล้วนึกถึงพ่อ กินแล้วนึกถึงอาม่านึกถึงที่บ้าน ผมถือว่าผมตอบโจทย์ตัวเองมากๆ เพราะผมคิดว่าอาหารที่ผมทำมันคืออาหารที่คนทั่วไปกินกันทุกวันกินกับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นอาหารที่คนแม่งมองข้ามกันตลอดเวลา คนแม่งก็ต้องแบบเชี่ยวันนี้วันหยุดกูต้องไปกินฟัวกรากูต้องไปกินนู่นนี่นั่นดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องกลับมากินข้าวอย่างเงี้ยเราเติบโตมากับอาหารแบบนี้ มันเป็นอาหารที่ให้พลังงานชีวิตเราในการใช้ชีวิตทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือบ้านเขาอยู่ที่นี่เหรอร้านเคี้ยว Table อยู่ในบ้านหลังนี้เหรอบ้านใหญ่มากอ่ะนี่ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์เราขึ้นเพลงบ้านทรายทองได้เลยนะ อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการ Sauce เรื่องราวกินได้เทปนี้เราจะมาอยู่ใน Chef's Table ที่อยู่ในบ้านคน คือบรรยากาศข้างนอกนี่คือไม่มีความเป็นร้านอาหารแม้แต่นิดเดียวเข้ามาถึงไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยคือถ้าเกิดเราไม่ได้นัดกับเชฟเราจะไม่รู้ว่า location อยู่ที่ไหนแล้วเทปนี้ Sauce เรื่องราวกินได้เหมือนเดิมเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านอาหารที่มีเรื่องราวกินได้มี story มีที่มาที่ไปของการทำร้านอาหารร้านนี้กว่าจะเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วทำไมมันถึงมาอยู่ในบ้านแล้ววันนี้ทีมงานนี่ซอมมาพามาบุกร้านนี้ชื่อว่าเคี้ยว Table คือลิฟต์ชั้น2เหรอ ใช่ อ้าวกดลิฟต์ชั้น2ขึ้นไปเลยนะ ตามมาตามมาอ้าวเราออกมาจากลิฟต์แล้วนะแล้วนี่เราอยู่บริเวณชั้น2ของบ้านนี่คือมุมแรกเลยที่มีการตกแต่งที่ให้รู้สึกว่าอ่ะเราอยู่ร้านอาหารแล้วนี่เขียนว่าเคี้ยว Table เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในคุณผู้ชมว่าข้างในจะเป็นแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่
มาแล้ว
คุณแม่คือคุณแม่ของ
เชฟ
คุณเชฟนี่ชื่อเคี้ยวไหมครับ
ไม่ใช่เคี้ยวชื่อคุณพ่อ
เคี้ยว Table เคี้ยวคือชื่อคุณพ่อของเชฟนะไม่ใช่ชื่อเชฟนะเพราะฉะนั้นนี่คือคุณแม่ซึ่งเป็นคุณแม่ของเชฟ
ค่ะ
ภรรยาของคุณเคี้ยว
ค่ะ
ก็คือเราเข้ามาบ้านเขาแล้วเราเจอแม่เขา แล้วคือคุณแม่อยู่ตลอดทุกครั้งที่ลูกค้ามา
ทุกครั้งค่ะ
แปลว่าการมากินที่เคี้ยว Table เนี่ยจะต้องเจอคุณแม่เจอคุณลูกแล้วเจอคุณพ่อด้วยไหมครับ
เจอคุณแม่ ค่ะ เจอด้วยหมดค่ะ
คุณผู้ชมเข้ามาจริงๆนี่คือบรรยากาศแบบนั่นโซฟาทีวีโต๊ะกินข้าวแล้วมาฝั่งนี้เป็นห้องรับแขกนี่คือบ้านที่ปกติคุณแม่คุณ
ก็อยู่กัน
เคี้ยวคุณพ่อแล้วลูกคุณลูกคุณติ๊ก
ค่ะ3 คนพ่อแม่
สามคนพ่อแม่ลูกอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือกินข้าวตรงนี้
ค่ะ
นั่งดูทีวีตรงนี้
ค่ะ
ตรงไหนคือส่วนที่ลูกค้าจะได้นั่ง กินอาหารครับ
ในห้องค่ะ เชิญนะคะ
เรากำลังเข้าสู่บรรยากาศของ Chef's Table ที่ชื่อ Keow's Table จริง ๆ แล้ว
ขอเชิญมานั่งที่ห้องนั่งเล่นนี้ก่อนนะคะ ให้ลูกค้ามาครบกันทุกคนก่อนค่ะ
อ๋อลูกค้ามาครบทุกคนก็คือคนที่มาก่อนจะนั่งห้องนั่งเล่นตรงนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้จริงๆคือห้องดูทีวีของที่บ้าน
ใช่ค่ะ ให้นั่งนอนเล่นกันตามสบายตรงนี้ค่ะ
เรานั่ง คุณผู้ชมนี่กินอาหารมาแล้วนะ ทั่วทุกร้านเรียกได้ว่าเยอะมาก ไม่เคยเจอบรรยากาศที่รู้สึกว่าเหมือนไปกินข้าวบ้านเพื่อน เท่านี้เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเราเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเราไปสวัสดีก่อนเพราะว่าเรามากินข้าวบ้านเพื่อนเราเจอแม่เพื่อนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนแล้วไปดูคุณเคี้ยวดิคนไหนคือคุณเคี้ยวคุณแม่
เชิญค่ะ
ฝากรบกวนพาไปหน่อยครับ นี่แหละคือเชฟของ Keow's Table แต่เมื่อกี้ตอนแรกที่บอกถามคุณแม่เชฟชื่อเคี้ยวไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แล้วคนไหนคุณเคี้ยวครับ
คุณเคี้ยวอยู่นู่นครับ
โอ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน สวัสดีครับ นี่เราก็คือเปิดประตูหลังบ้านเขาออกมาผมขออนุญาตไปยืนข้างๆนี่คือคุณเคี้ยวนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับผม
คุณพ่อชื่อคุณเคี้ยว
ครับ
แล้วคุณพ่อมีหน้าที่ทำอาหารอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ทำอะไรอยู่ข้างหลังครับตอนนี้
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรกำลังเตรียมอยู่
กำลังเตรียมอาหารอยู่เพราะฉะนั้นในครัวจะมีเชฟสองคนคือคุณเคี้ยวกับคุณติ๊กโหนี่กินข้าวบ้านเพื่อนของแท้
ครับ
ผมติ๊กครับผมทำร้านเคี้ยว Table ครับผมเคี้ยวในที่นี้มันก็ความหมายแรกก็คือการกินการเคี้ยวทั่วไปกับอีกความหมายหนึ่งเป็นชื่อภาษาจีนคุณพ่อแปลว่าคนจีนจากพ้นทะเลไกลวันนี้จะทำทั้งหมด7คอร์สครับ ผมเคยทำเบื้องหลังทำ production ทำผู้จัดการส่วนตัวศิลปินคือสมัยก่อนมันเราคิดว่าเราชอบเสพอะไรทางนั้น
ดูหนังฟังเพลง
ใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบดูลึกกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะชอบดูแสงดูผู้กำกับดู directing อะไรอย่างเงี้ยที่แบบชาวบ้านเขาไม่ค่อยดูวิชาการอย่างอื่นก็แบบไม่ค่อยเป็นแบบยังโง่เลขเงี้ยก็แบบไม่รู้จะไปทำอะไรก็ทางนั้นน่าจะตอบโจทย์ที่สุด
ก็เลยเลือกเรียนทางนั้นมาก่อน
ใช่ ทำอยู่เกือบ10 ปีมันก็วงการบันเทิงอะเนาะมันก็ไม่จีรังยั่งยืนเท่าไหร่ผมก็รู้สึกว่าแบบถ้าเกิดวันหนึ่งมันคนอื่นเขาเลิกทำหรือว่าแบบไม่มีใครจ้างแล้วตอนผมอายุ40กว่า50การจะมาเริ่มอะไรใหม่ มันยากแล้วช่วงนั้นงานน้อยลงก็เลยรู้สึกว่าแบบชีวิตไม่ค่อย stable เท่าไหร่ เอาจริงๆตอนแรกยังไม่รู้อะไรเลยครับลอยๆโง่ๆไปก็แบบคนนู้นมีงานนี้เขาก็มาชวนทำเราก็ไปทำอีเวนต์ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยมันน่าแปลกตรงที่แบบว่าสิ่งที่คนชวนไปทำเนี่ยเป็นอีเวนต์เป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับอาหารยกตัวอย่างเช่นไปทำอีเวนต์อย่างเงี้ยเขาก็ให้ผมจัดการเรื่องอาหารเรื่องไปหาคนหาร้านอร่อยหาดีลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไปรู้จักคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆ มันก็เริ่มคิดขึ้นมาว่าแบบว่าจริงๆเราก็ผูกพันกับเรื่องอาหารมาแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้รู้ตัวที่บ้านเป็นแบบบ้านที่แบบชอบกินชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วพ่อแม่ก็ทำอาหารอยู่แล้วมันก็อาจจะแบบฝังอยู่ในตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดว่าแบบการทำครัวการเข้าครัวเป็นเรื่องแบบยากวุ่นวายอะไรอย่างนั้นมันก็แบบแอบมีความฝันเล็กๆว่าแบบอยากเปิดร้านอาหาร
พิเศษ
ด้วยความที่แบบไม่เคยอยู่ใน business นั้นมันก็ไม่กล้าออกจากกรอบที่แบบเฮ้ยลองเปิดร้านเลยไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบด้วยเงินทุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก้อนใหญ่อยู่มันก็เป็นความฝันค้างอยู่อย่างนั้น
อันนี้คุณติ๊กกำลังทำเมนูอะไรอยู่ครับ
อันนี้เตรียมเป็นของจานแรกครับจะเป็นตัวแพรกับส้มโอซาลซ่าครับแล้วอันนี้เป็นพวกผักที่แบบทานแหนมด้วยกันแล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับหนังไก่ทอด โทษนะครับ โอ้ยังไม่ได้เสิร์ฟน้ำเลย โอเคครับก็จานแรกอันนี้เป็น ซาลซ่าลูกแพรกับส้มโอนะครับผมทานคู่กับหนังไก่ทอดมันจะมีพวกผักแบบผักพื้นบ้าน ใบกระเจี๊ยบมี เม็ดมะขามแขกมันจะเพิ่มรสชาติเรื่องความเปรี้ยวหรือว่าเม็ดมะขามแขกเนี่ยมันก็จะเพิ่มความ peppery ขึ้นมานะครับก็มันก็เป็นเหมือนยำฝรั่งนะ
อืม
หนังไก่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลอก มันออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็เราเอาไป brine ในตัวมะนาวไอเลมอน
อืม
clove แล้วก็ พริกไทยเพราะว่าบางทีแบบหนังไก่เนี่ยบางทีมันซื้อมาแล้วมันมีปัญหาตรงที่แบบมันเหม็น <laughs> หนังไก่มันไม่สดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีก็เลยแบบหาวิธีที่มันแบบ safe safe ดีกว่า
เรียกว่าเอาของไทยๆง่ายๆนี่แหละ
ใช่ครับ
ทำไม มันถึงเกิดโปรเจกต์ เคี้ยว Table ขึ้นได้
ก็จริงๆเนี่ยมันก็มีความฝันอยากเปิดร้านอาหารอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็เป็นแค่ความฝันฟุ้งๆอ่ะที่แบบไม่ได้ทำตามความฝันสักทีอะไรอย่างเงี้ยจนพอมาวันหนึ่งมันเกิดมีวิกฤตกับตัวเองขึ้นมาเหมือนไปไม่ไหวแล้วชีวิตก็เลยแบบมาปรึกษาพ่อแม่ว่าแบบยังไงดี
แปลว่า background เราคือไม่ได้เป็นเชฟแต่เราคือมีความฝันจะเปิดร้านอาหาร
ใช่ ใช่ครับก็ช่วงที่ยังทำงานอยู่แบบก็มีงานทำตลอดเวลาแต่ก็โดนทางผู้ใหญ่กดดันมาว่าแบบทำไมไม่ไปเรียนต่อเพราะว่าแบบ ลูกหลานคนอื่นเขาก็ไปกันหมดแล้วเหลือไอ้หมอนี่คนเดียวไปเรียนภาพยนตร์ครับที่นิวยอร์กก็นึกว่าแบบกลับมาแม่ง
ดีแล้วให้ฟัง
กูผู้กำกับใหญ่เท่
พอตัดมาโลกความเป็นจริงเป็นไงครับ
ชิบหายไม่มีงานด้วยฝีมือเราก็อาจจะแบบไม่ได้แบบขนาดนั้นแล้วก็ช่วงที่ไปมันก็เป็นเหมือนรอยต่อของทีมงานของอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบกลับมาแล้วเหมือนต่อเขาไม่ติดก็เหมือนแบบทีมงานเขาก็แบบแยกไปทำกันอย่างอื่นกันหมด จุดเปลี่ยนจริงๆมันเริ่มจากวันหนึ่งชวนแม่ไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งที่เห็นในเน็ตเป็นร้านแบบสไตล์อาหารหรืออะไรเงี้ยเป็นแบบที่เราชอบเลยเราก็ไปถึงแล้วก็แบบหูเราอยากมีร้านอย่างนี้ว่ะเช็คบิลเสร็จกำลังจะเดินกลับบ้านก็บอกแม่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ไปคุยกับเขาแบบขอทำงานด้วยเขาก็งงว่าแบบ ไอ้หมอนี่อะไรวะเขาก็งงเขาบอกว่าก็ยังไม่รับเราก็ไม่ได้อะไรแต่พอไปกินอีกสัก 2-3 ครั้งมันก็รู้สึกว่าแบบเฮียกูอยากทำงานที่นี่แล้วพอดีจังหวะถามครั้งสุดท้ายเนี่ยมันเขาเหมือนแบบเชฟเขาเปิดรับคนพอดีเขาก็เลยบอกให้ลองส่งอีเมลไป เรซูเม่มัน over เกินที่เขาแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ยแบบร้านไม่น่าจะแบบมีตังค์จ่ายผมก็บอกผมไม่มายผมให้เท่าไหร่ก็เอาเขาก็บอกโอเค
เออ
ไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นศูนย์เลยตอนนั้นคิดแค่โง่ๆว่าแบบว่าถ้ากูอยากมีร้านอาหารแล้วไม่มีความรู้อะไรเลยมึงไปสั่งลูกน้องใครจะเชื่อมึงก็เลยแบบอยากรู้ทุกอย่างในร้านอาหารแต่ก็ไม่มีตังค์ไปเรียนเพราะว่าการไปเรียนทำอาหารก็อย่างที่รู้มันราคาค่อนข้างสูงก็เลยคิดว่าใช้แรงงานแลกเลยดีกว่า วันหนึ่งผมหิ้วน้ำอย่างเงี้ยขวดใหญ่ๆแล้วเดินลงบันไดแล้วก็บิดตัวหลบให้ลูกค้าเดินขึ้นมาแล้วมันอยู่ๆก็แปลบแล้วค่อยๆทรุดลงไปกับพื้นเดินไม่ได้อยู่เดือนหนึ่ง ตอนนั้นยังคิดว่าก็คงยังอยากทำอาหารอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขวนขวายอะไรขนาดนั้นก็ยังเหมือนแบบเหมือนรอเวลามันตกผลึกอะว่าแบบเราควรจะทำอะไรดีจังหวะรอนั้นเนี่ยมันก็มีคนนู้นคนนี้มาชวนทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นมีเพื่อนที่รู้จักเขาบอกข้างที่ออฟฟิศเขามีขายเป็นตลาดนัดตอนกลางวัน
อืม
เปิดล็อกให้ขายข้าวกล่องสนใจเปล่าผมก็เอาสิก็เหมือนแบบก็ฝึกฝีมือไปด้วยแต่ก็แบบฝึกด้วยแบบของง่ายๆของบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นขายอะไรครับ
ขายข้าวหน้าไก่
อ๋อง่ายๆเลย
ง่ายๆกับสปาเกตตี้โบโลเนสอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ยังกลับมาในจุดเดิมที่เคยฝันเอาไว้ก็คือก็ยังอยากเปิดร้านอยู่ดีในใจลึกๆมันก็ยังมีข้อกังขากับตัวเองตลอดเวลาว่าแบบกูเก่งพอหรือยังสามารถเปิดได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยมันมีความกลัวแบบความกลัวเยอะอะเพราะมันไม่ใช่แบบเหมือนขายของแบบ10-20
อืม อืม อืม
บาทอะ จริงๆผมไม่ได้ปลดล็อกครับมันเป็นอาการป่วยที่มาปลดล็อกผมมากกว่า
ยังไง
ตอนนั้นเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เจอวิกฤตวัยกลางคนมันก็มีวันหนึ่งก็แบบทนไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าเหี้ยชีวิตพังแล้วไม่รู้ทำไงก็ระเบิดกับพ่อแม่ร้องไห้เขาก็งงว่าเหี้ยลูกกูเป็นไรตอนนั้นก็ขายข้าวอยู่อย่างนี้ข้าวกล่องแต่เริ่มเฟดออกมาแล้วเพราะตอนนั้นแบบฝนตกน้ำท่วมไปขายไม่ได้แล้วก็เงินมันก็ไม่ได้โฟลว์ขนาดนั้นคือแบบมันใช้ชีวิตอยู่ได้แต่รู้สึกว่าแบบโหกูอายุจะ40แล้วนะยังต้องแบบใช้แบบตังค์แบบนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหันไปมองเพื่อนคนอื่นบอกโห
ข้าวกล่อง อืม อืม
ไอ้นี่บ้าน2ไอ้นี่คอนโดไอ้นี่รถไอ้นี่มีแมว3ตัว
อืม เออ
กระจอก พังเลย ก็เลยแบบปรึกษาเขาว่าทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพูดขึ้นมาถึงไอ้เรื่องเปิดร้านอาหารในบ้านที่เคยเล่าให้เขาฟัง
อืม อืม
เขาบอกทำไมไม่ทำอันนี้ล่ะเขาก็พร้อมจะสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอ่ะก็ถ้าเขาพร้อมผมก็ต้องพร้อมออกมาจาก comfort zone ตัวเองได้แล้วถ้าไม่ออกผมก็นอนตายอยู่อย่างนั้นเป็นศพ
อืมก็เลยเกิดเป็นเคี้ยวเลยป่ะครับ
ใช่ครับ มันมีเรื่องราวอย่างนี้มาผมก็เลยแบบอ่ะก็โต๊ะตัวนี้โต๊ะของพ่อก็มาสิโดยเอาอาหารของพ่อกับแม่มา adapt เมนูอ่ะจริงๆหลักๆมันจะ base มาจากอาหารที่พ่อกับแม่ทำให้กินตั้งแต่เด็ก
อ๋อหลักๆก็คือเป็น home cooking ที่เราโตมา
ใช่ ใช่แล้วก็หน้าที่ผมคือทำให้มันแบบสมบูรณ์มากขึ้นหรือว่าแบบ twist นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย จานที่2อันนี้เป็น crème brûlée ครีมมันปูครับผมก็จานนี้จริงๆ inspire มาจากไข่ตุ๋นที่แม่ทำให้กินตอนเด็กแล้วก็บวกกับของที่แม่ชอบกินแม่จะชอบกินแบบพวกของมันๆเลี่ยนๆแบบไข่ปูมันปูอะไรที่แบบคอเลสเตอรอลเยอะๆนั่นแหละก็เลยแบบอยู่ในจานนี้
นี่คือบอกผมหรือฟ้องหมอ
<laughs>
มันก็จะมันๆเฮ้ยเราไม่เอาพูดในเวไข่ตุ๋นนะมันเป็นมันปูนึ่งที่ เข้ากันกับข้าวเกรียบมากนะเพราะมันมีเนื้อปูอยู่ข้างในนี่คือถือว่าถ้าเกิดมากินประสบการณ์นะผมส่วนตัวชอบ experience ที่นี่มากนะคือ นี่คือเหมือนกับนี่เห็นไหมเหมือนบ้านเพื่อนป่ะคือมีนาฬิกาด้วยนาฬิกาดัง การฝันอยากมีร้านอาหารแล้วมันมาลงเอยที่บ้านได้ไงครับเนี่ย
อย่างที่รู้กันแหละว่าทุกวันนี้มันเปิดร้านอาหารแล้วมันลงทุนค่อนข้างสูงอย่างเรื่องค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยแบบเราก็คนทำอาหารตัวเล็กๆอ่ะไม่กล้าไปเสี่ยงกับแบบเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็มีบ้านที่มันพอมีที่อยู่
แต่เราก็โชคดีด้วยคือบ้านเราสวยและใหญ่อยู่แล้ว
อ่ะใช่ แบบพอได้อยู่
รับแขกได้
ใช่ก็เลยแบบก็น่าลองดีนะอะไร
แล้วที่ต้องโชคดีกว่านั้นคือเราต้องมีคุณพ่อคุณแม่ที่ใจดีมากด้วย
อ่ะใช่
ที่จะเปิดให้คนแปลกหน้าเข้ามาบ้านไง
อันนี้เป็นหอยเป๋าฮื้อนึ่งกระเทียมซีอิ๊วครับผม
เฮ้ยนี่คือใน 2,000 บาทมีเป๋าฮื้อด้วย
มีครับผม
ไม่เกี่ยวกับถ่ายซอสเซิร์ชอะไร
ไม่เกี่ยวครับมีอยู่แล้วครับ
คุณผู้ชมมากินก็ได้เป๋าฮื้อ
ใช่
ไอ้ยะ
อันนี้เป็นซีอิ๊วครับผมมีส่วนผสมของมีทั้งตัวน้ำมันมีทั้งเหล้ามีทั้งแบบน้ำมันงารสชาติก็จะแบบค่อยๆเข้มขึ้นนะครับ
อันนี้สูตรของใครครับ
ของพ่อครับผมจริงๆก็ไม่ใช่ของพ่อสักทีเดียวเพราะว่าอันนี้จริงๆเมนูนี้มันก็มีสตรีทฟู้ดที่ฮ่องกงที่เป็นแบบนี้ใช่ใช่คือที่บ้านนะชอบกินกันแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเราอยากไปกินแต่ไม่ได้ไปฮ่องกงก็เลย3คนพ่อแม่ลูกนั่งแกะสูตรกัน
อันนี้เหมือนฮ่องกงเลย ฮ่องกงก็จะมีเป็น
เป็น razor clam ใช่
หอย ต่างๆนานาเป็น razor clam
ใช่ใช่
ใส่วุ้นเส้นใส่กระเทียม
ใช่ครับผม
นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
โอเค
อ่ะคุณผู้ชม จานนี้ที่เราไปดูเมื่อกี้ที่บอกว่าเฮ้ย 2,000 บาทมีเป๋าฮื้อด้วย เป๋าฮื้อตัวเท่านี้
ไม่ได้มาเล็กๆนะ
เอาแล้ว ที่นี่รสชาติเขาจะมีความ พิเศษอย่างหนึ่งคือสมมติอันเนี้ย มันจะไปทางสมมติไปทางเค็มนะ แต่รสชาติที่กินมาทั้ง3อันที่ผ่านมาเขาจะมีคิกของความเผ็ดโผล่ขึ้นมานิดนึง
แล้วคุณพ่อชอบทำอาหารมานานหรือยังครับ
โอ้ตั้งแต่เด็กฮะ
ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กประมาณ8 ขวบก็เริ่มแล้ว
โหไปคุณก็เริ่มแล้วครับ
8 ขวบก็เริ่มไปตลาด
เอ้าเด็กผู้ชายสมัยก่อนเขาไม่แบบไปเล่นอย่างอื่นกันเหรอคุณพ่อ
ทั้งเล่นด้วยทั้งไปเช้าเช้าก็ไปตลาดกลางวันก็เล่น
อ๋อเหมือนเราก็สนุกกับมันด้วยแล้วคุณพ่อเคยเรียนทำอาหารไหมครับ
ครับ ไม่เคยฮะ
ไม่เคยเลย
ส่วนมากจะเข้าครัวภัตตาคารมากกว่าเวลาไปกินเนี่ยก็เข้าครัวเขา
ขอเข้าไปเลยนะ
ค่ะ
ขอเข้าให้ด้วยเหรอครับ
ใช่ก็ไปดูกรรมวิธีของเขาบ้างแล้วก็เอาวิธีของเราไปให้เขาทำให้เรากินบ้าง
เห็นแล้ว วิธีเราอะนะ
นะ
โอ้
แลกเปลี่ยนความรู้กัน
เสริมเรื่องที่คุณพ่อก็ชอบบุกครัวตามร้านนิดนึงคือตอนเด็กอะเคยจำได้ว่าไปเที่ยวหัวหินกันแล้วก็คือบ้านเราอยากสั่งอส่วนแล้วไม่มีให้กินแล้วอยู่แกก็บุกเข้าไปเลย
ครับ ทำเอง
ก็ไปสอนเขาแล้วทุกวันนี้เขาก็เอาอส่วนมาอยู่ในเมนูร้านเขา
ทำแบบนี้เยอะไหมฮะบ่อยไหม
บ่อย
บ่อย
อย่างก๋วยเตี๋ยวราดหน้านี่ผมก็ไปสอนในภัตตาคารนิวเป็งเชียงซัง
หลัง
นิวเปงเชียงราดหน้าอาหารจีนคุณพ่อคนสอนเขาทำราดหน้าเอาดิ
หลังๆต้องปรามแกหน่อยกลัวโดนเตะออกมา ตัวนี้มันก็เป็นเกี๊ยวกุ้งหมูแดงนะครับเป็นตัวเกี๊ยวเนี่ยเป็นสูตรของอาม่าเลยคืออาม่าจะไม่ให้บ้านเราใช้เครื่องผสมอาหารแกจะให้ใช้มีอิโต้ฟาดกุ้งทีละตัวเพราะแกเชื่อว่ามันเป็นการไล่อากาศที่ดี
ไม่มีการสับ
ไม่มีครับไม่มี
เพราะฉะนั้นนี่คือไม่ใช่กุ้งสับ
ไม่ใช่
ใช้อีโต้ฟาด
ใช่ตัวหมูแดงอันนี้ก็เป็นสูตรของคุณพ่อข้างบนก็เป็น พริกแห้งซอยแล้วก็ตัวน้ำซุปอันนี้ได้มาจากโครงไก่ไทยซี่โครงหมูแล้วก็เนื้อหมูแฮมยูนานแล้วก็ผลไม้แห้งแล้วก็ไอจานนี้มันต้องเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนตอนผมไปเรียนต่างประเทศพ่อแม่อยู่บ้าน2คนแกเหงา ไม่รู้ทำอะไรแกก็จูงมือไปขายบะหมี่เล่นแกเล่นไปเล่นมาแกเล่นอยู่8ปีนั่นแหละครับก็เลยมาเป็นจานนี้ด้วย
คือปกติไส้กุ้งที่อยู่ในเกี๊ยวอ่ะกลิ่นหรือรสความรู้สึกของความเป็นกุ้ง มันบางกว่านี้อันนี้มันชัด
ผมว่าอาม่าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงต้องฟาดมันเป็นเหมือนแบบภูมิปัญญาคนสมัยก่อนนะที่แบบเหมือนการต้องการไล่อากาศให้ตัวนั้นมันเหนียวนุ่มอ่ะ
ภาพที่มันเกิดขึ้นณวันเนี้ยกับสิ่งที่เราเคยคิดเคยวาดฝันไว้อะมันคือภาพเดียวกันไหมมันคือสิ่งที่เราต้องการ
ไม่คนละภาพเลยคือภาพตอนนั้นก็คือแบบเชียร์รันสวยๆเท่ๆชิคๆคูลๆมีคนแบบมาถ่ายรูปนึกออกใช่ไหม
อ่า อ่า เออ
ลง IG เท่ๆอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นวันนี้มันก็อีกอย่างหนึ่งแต่ความสุขแม่งอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้มันคือความสุขแบบอิ่มเอมคือพอมันเปิดออกมาเสร็จปุ๊บพ่อแม่มีกิจกรรมทำจากปกติที่แบบวันๆเขาก็แบบดูทีวี
อ่า
เล่นโทรศัพท์นอนหลับแต่พอมาเปิดอย่างนี้ครับผมก็ให้การบ้านพ่อเขาไปอย่างเช่นแบบว่าตอนสมัยก่อนนะมาเคยทำอะไรให้กินบ้างมีอาหารอะไรแปลกๆที่แบบพ่อเคยกินตอนเด็กอะไรอย่างนี้เขาก็แบบจากคนที่แบบหลงๆลืมๆเขาก็แบบนั่งทำการบ้านแล้วก็อย่างแม่เงี้ยก็ได้เจอลูกค้าเพราะผมรู้ว่าแม่เขาถนัดการแบบจอแจ๊
อืม
การพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็สนุกเขาก็เจอลูกค้าบางทีก็แบบเจอเป็นแบบอ้าวคนรู้จักก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็ happy กันหมดคือผมก็สนุกเขาก็สนุกมันก็เลยกลายเป็นกิจกรรมครอบครัวที่มันดีที่มันแน่นแฟ้นขึ้นมา
จริงไหมครับที่เขาบอกว่าซื้อกระทะมาใหม่ๆตอนแรกเนี่ย
ต้องเผาฮะ
ต้องเผาก่อน
ฮะ
ทำไมอะครับ
เพื่อให้เนื้อเหล็กเนี่ยมันเข้าถึงเนื้อ
อืม
เพราะเวลา ผัดอะไรหรืออะไรมันจะได้ไม่ติดกระทะ หน้าราดหน้าเนื้อฮะ
โอ้ยราดหน้าเนื้อแล้วเหรอ
ครับสมัยก่อนไงฮะตรงราชวงศ์จะมีสองร้านมีสีฟ้ากับมีกงหลีแล้วเจ้านี้ก็ จะมีราดหน้าเนื้อสับแต่นี่เราจะเพิ่มเนื้อเปื่อยลงไปด้วย
อันนี้เป็นราดหน้าเนื้อสับน้ำพริกเผาครับแล้วก็ข้างบนจะเป็นเนื้อไทยทาจิมะวากิวครับ
ที่ปกติไม่เคยเห็นราดหน้าใน Chef's Table เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับผม
ทำไมเราถึงเลือกราดหน้ามาใส่ไว้ใน Chef's Table
เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ผมว่าผมเห็นพ่อกับแม่กินมาแต่ไหนแต่ไรเลยตั้งแต่เด็ก
โหนี่ก็เนื้อเหมือนชิ้นสเต็กดีๆชิ้นหนึ่งเลย
ใช่ครับมันเป็นจริงๆมันคือเป็นพิคันย่าเลยเรา เลือกใช้พิคันย่าเพราะว่าอยากให้แบบเวลามันทอสอะแล้วมันมีหอมมันเนื้อ อันนั้นเขาเป็นยอดคะน้าไปสะดุ้งกับเหล้าจีนนะครับ
ลองดูปล่อย
โอ้ โห อันนี้เป็นราดหน้าที่อร่อยนะ เส้นมีความหอมกระทะ นี่เป็น Chef's Table ใช่ไหม ตอนนี้เราจัดอยู่ในเพจ Chef's Table นี่ก็เป็นครั้งแรกที่กิน Chef's Table แล้วเสิร์ฟราดหน้า
พอมันเปิดร้านนี้ขึ้นมามันเลยทำให้คำว่าความสุขมันเปลี่ยนไปจาก meaning เดิมที่เคยแบบ meaning เอาไว้อะคืออย่างสมัยก่อนเนี่ยเรื่องความสุขมันก็มีตังใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ปรากฏพอกลับมาทำอันนี้ผมรู้สึกว่าความสุขแม่งง่ายขึ้นคนชอบถามว่าแบบว่าทำงานอย่างนี้เป็นยังไงบ้างผมก็จะตอบว่างานแบบนี้แม่งคือโคตร perfect คือทำงานที่ชอบทำงานกับคนที่รักแล้วทำให้คนอื่นมีความสุขแม่งโคตร fulfill เลยอันนี้
มีครบทุกอย่างเลย
ใช่ถึงอาจจะแบบไม่ได้แบบโอ้โหมีชื่อเสียงมีตังค์ในบัญชี10 ล้านอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็โอเค
เคี้ยว Table หัวเท่าไหร่นะครับ
2,000 บาทครับผม
2,000 บาทกี่คอร์ส1 2 3 4 5 6 7 7 คอร์ส 2,000 บาทเน็ต รวมเครื่องดื่ม
ปกติจะมีน้ำเปล่าน้ำชาให้
แล้วเรารับวันละกี่คนไอ้2,000 บาทรับวันละกี่คน
เรารับ 4-8 คนครับผมต่อ1โต๊ะ
วันหนึ่ง4-8 คนต่อ1โต๊ะแล้วรับสัปดาห์ละกี่วัน
สัปดาห์ละ2 วันครับ
เพราะฉะนั้นในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยใครอยากมากินก็คือมากินได้แค่2วันคือศุกร์
กับเสาร์ใช่
กับเสาร์แต่เห็นอย่างนี้นะโต๊ะเดียวเปิดแค่ศุกร์เสาร์นี่ได้ข่าวว่าเต็มไปขนาดไหนแล้วครับ
ตอนนี้คิวอยู่พฤษภาครับผม เอาจริงๆพอถึงวันหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนนะด้วยเรื่องสมาชิกในครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่พ่อกับแม่เคยสอนมามันก็ยังต้องอยู่กับเราอย่างเช่นแบบเทคนิคในการทำแบบพวกเคล็ดลับคู่ครัวบ้านแต่ละบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่า จะไม่ลืมตรงนั้นแล้วก็คิดว่าทำอาหารให้คนในบ้านหรือคนที่เรารักกินก็คงคิดถึงเรื่องนี้เป็นหลักส่วนเรื่องอื่นก็ ต้องว่ากันอีกที
คุณผู้ชม เทปนี้ตั้งแต่กินอาหารมาวันละ2มื้อ365วันต่อปีต่ำๆมี15ปีที่กินข้าวนอกบ้านวันนี้เป็นวันแรกที่ไม่รู้สึกเหมือนกินข้าวนอกบ้าน <laughs> วันนี้เป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าเหมือนกินข้าวอยู่ที่บ้านที่สุดเลยแล้วก็ที่สำคัญ ถือว่าเป็นการมากินข้าวบ้านเพื่อนที่อร่อยอย่าลืมนะ ข้อ1อร่อยของทุกคนไม่เท่ากันข้อ2อย่าเปรียบเทียบ Chef's Table ที่อยู่ในบ้านเขากับร้านอาหารเพราะมันเกิดจากผลงานของพ่อแม่ลูก3คนที่อยากจะใช้เวลาร่วมกันจนเกิดเป็นโปรเจกต์เนี้ยที่เขาทำกับข้าวด้วยกันมาให้เรากินเพราะนั้นถ้าเกิดเทียบกับบ้านเพื่อนคนอื่นบ้านนี้อร่อยกว่าบ้านเพื่อนคนอื่นเยอะแน่นอนแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการซอสเรา100,000 sub แล้วเย้ ใครยังไม่ subscribe ไป subscribe ให้เราหน่อยนะ Sauce Channel YouTube Brand Think Fanpage ใน Facebook แล้วก็ Instagram iTan Facebook iTan แทนไว้เทียมทานสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อ้าวระฆังดังพอดีหมดเวลา ไปก่อน สวัสดีครับเดี๋ยวนอนนี่นอนเนี่ยนอนเนี่ย
มีใครมาทานจานครบ7จานเสร็จแล้วมีขอเบิ้ลสักจานอะไรอย่างงี้
ไม่มีครับผม
คือใน7คอร์สเนี่ยอิ่มแน่นอน
ใช่ใช่ตอนจบเราจะเสิร์ฟตัวยาระบายแขกอะภูรินทราน่าจะเป็นร้านเดียวเลยมั้งที่มีเสิร์ฟ